พระคาถาบูชาดวงชะตา พิชัยสงคราม คุ้มครองดวงชะตา พลิกดวงชะตาให้ดีขึ้นได้ คนที่โดนทักว่าดวงตก ชะตาไม่ดี เงินทองไม่มี ราหูเข้า พระเสาร์แทรก ที่ฟังแล้วทำให้หลายคนจิตตก เมื่อจิตใจอ่อนแอ สิ่งไม่ดีทั้งหลายก็เข้ามากล้ำกรายได้อย่างง่ายดาย และมักไปแสวงหาสถานที่หรือพิธีกรรมเพื่อสะเดาะเคราะห์ แต่ใครจะรู้บ้างว่ามีอีกหนึ่งคาถาที่สวดแล้วมีอานุภาพมากในการคุ้มครองดวงชะตา พลิกดวงชะตาให้ดีขึ้นได้ โดยไม่ต้องไปร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ เพียงแค่ตั้งจิตตั้งใจ สวดมนต์บทนี้อยู่ที่บ้านทุกๆวัน นั่นคือคาถาบูชาดวงชะตา ซึ่งมีที่มาสามแห่งด้วยกัน ทั้งตำรับของสมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้ว ที่ได้ถวายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อครั้งที่ทรงออกทัพจับศึก เพื่อให้พระคาถาดังกล่าว คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย โดยมีคติให้ผูกดวงชะตาขึ้นมา เรียกว่าดวงพิชัยสงคราม หรือผูกเป็นยันพิชัยสงคราม เพื่อหนุนดวงชะตา แล้วใช้คาถานี้ภาวนา จะหนุนดวงชะตาให้แข็งแกร่ง แต่ในปัจจุบันการผูกดวงพิชัยสงคราม ถือว่ามีรายละเอียดค่อนข้างมาก ดังนั้นผู้ที่ไม่สะดวกในการผูกดวง จึงนิยมท่องบทสวดคาถาบูชาดวงชะตาเพียงอย่างเดียว นอกจากนี้ยังพบว่าคาถาบูชาดวงชะตาตำรับพระพนรัตน์วัดป่าแก้ว ยังเป็นตำรับเดียวกับคาถาบูชาดวงชะตาของหลวงพ่อเดิม พุทธสโรวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นตำรับเดียวกันกับหลวงปู่โง่นโสระโย วัดพระพุทธบาทเขารวก อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตรอีกด้วย คาถาบูชาดวงชะตา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมเม สัพพะเทวานัง สัพพะคะระหะ จะเทวานัง สุริยันจะ ปะมุญจะทะ สะสิภุมโม จะเทวานัง วุโทลาพัง ภวิสติ ชีโว สุกะโร จะมหาลาพัง โสโร ราหูเกตุ จะมหาลาพัง สัพพะพะยัง วินาศสันติ สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโรคัง วินาศสันติ ลักขณา อะหังวันทามิ สัพพะทา สัพพะเทวามัง ปาละยันตุ สัพพะทา เอเตนะ มังคละเตเชนะ สัพพะโสถี ภวันตุเม อนุภาพของคาถาบูชาดวงชะตายังได้รับคำยืนยันโดยบันทึกของหลวงพ่อโง่นโสระโย จากหนังสือหลวงพ่อโง่นโสระโยอีกด้วยว่าเมื่อสวดคาถานี้แล้วจะมีอานุภาพเหนืออริศัตรูเทวดาผู้เป็นใหญ่จะป้องกันภัยและบันดาลความสุขให้กับผู้สวดเกิดลาภผลมั่งมีสีสุข หลวงปู่โง่นท่านยังได้เน้นย้ำให้สวดตามกำลังวัน คือวันจันทร์สวดสิบห้าจบ วันอังคารสวดแปดจบ วันพุธสวดสิบเจ็ดจบ วันพฤหัสบดีสวดสิบสี่จบ วันศุกร์สวดยี่สิบเอ็ดจบ วันเสาร์สวดสิบจบ และวันอาทิตย์สวดหกจบ โดยสาเหตุหลักที่ดวงตกนั้นมาจากสองเรื่องจากกรรมเก่าในอดีตและกรรมใหม่ที่ทำในชาตินี้เป็นกรรมฝ่ายไม่ดีที่มารวมกันในเวลาเดียวกันหรือใกล้เคียงกันจนทำให้ทุกอย่างติดขัดไปเสียหมดทุกเรื่องและโดยเฉพาะเรื่องของกรรมเก่าในอดีตนั้นเราไม่มีทางทราบว่าเป็นกรรมอะไรบ้างแต่ถึงไม่รู้ทั้งหมดแต่ก็พอจะศึกษาด้วยกฎแห่งกรรมได้เพื่อเป็นแนวทางไม่ให้ทำกรรมแบบนั้นขึ้นมาอีกในชาตินี้เพราะกรรมเก่าจากอดีตบางกรรมกำลังส่งผลในปัจจุบันกรรมในปัจจุบันบางกรรมก็รอที่จะส่งผลในอนาคตอันใกล้นี้ เรื่องของกฎแห่งกรรมนั้นพระพุทธองค์ทรงแสดงไว้มากมายในพระไตรปิฎกถึงที่มาที่ไปเพราะเหตุใดถึงต้องมีชะตาชีวิตแบบนี้การที่พระพุทธองค์นำมาแสดงไว้เพื่อให้เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายได้ตระหนักถึงผลของกรรมหรือผลของการกระทำจะได้ระมัดระวังในการดำรงชีวิตไม่ไปทำผิดแบบนั้นอีกเพราะผลที่ออกมาก็ต้องทำให้ชีวิตต้องทนทุกข์ทรมานกันอีก อันคนเรานั้นเวียนว่ายตายเกิดมานับไม่ถ้วน ย่อมก่อกรรมทั้งดีและร้ายมามากมายเหลือขนานับ ลองคิดแค่ชาติเดียวที่เกิดมานี้ ลองนั่งทำใจให้นิ่ง ลองนึกย้อนหลังไป ก็จะพบว่าเราก็ทำอะไรมากมาย นี่แค่ชาติเดียว และถ้าหลายร้อยชาติ พันชาติ เราสร้างกรรม สร้างเจ้ากรรมนายเวรมากมาย นึกเปรียบเทียบดูว่าเราไปยืมเงินคนมาสักสิบคน เมื่อถึงวันหนึ่ง เจ้าหนี้ทั้งสิบคน เขามาทวงหนี้พร้อมๆกัน ในวันเดียวกัน แล้วเราจะทำอย่างไร คนที่มีเงินกักตุนไว้ หรือมีบุญกักตุนไว้เยอะ ก็คงพอจะรอดไปได้ แต่คนที่ไม่มีเงิน หรือเงินน้อย หรือบุญน้อย จะทำอย่างไรดี ช่วงเวลาที่เขามาทวงพร้อมกันนั่นแหละ ที่เขาเรียกกัน จนชินปากว่า ดวงตก เพราะเป็นช่วงที่แย่ที่สุด เป็นช่วงที่ทั้งกรรมเก่าจากอดีตชาติ และกรรมใหม่ เขามาทวงพร้อมกัน ชีวิตของเราคงแย่แน่นอน เมื่อครูบาอาจารย์ท่านเมตตาให้วิธีแก้ไขมาให้ จึงอยากจะนำมาเผยแผ่ให้กับท่านได้รับทราบ ลองพิจารณากันดู ถ้าเห็นว่าดีกับชีวิต จึงค่อยทำ แต่ถ้าไม่เชื่อและไม่คิดว่ามันจะดีกับชีวิต ก็ขออย่าทำ ขอให้เรื่องนี้ผ่านไปเสีย น้อมกราบครูบาอาจารย์และขออนุโมทนาสาธุกับผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้เรียบเรียงข้อมูลดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ขอขอบพระคุณค่ะ